ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้น้ำเนาะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาฝนนะดิฉันก็ปวดมือด้วยค่ะโอ้ยเนาะ ชีวิตอู้เอาแค่2ลูกก็พอค่ะดิฉันกิน เป็นคนกินไม่ค่อยเยอะแล้วที่พาให้เพื่อนๆมาดูต้นยาสูบค่ะตกไทยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะดิฉันตกขอบอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นยาสูบของย่าค่ะย่าจิตเนี่ยค่ะยังหงุดหงิดขอร้องนี่ก็ลูกหนึ่งโอ้ย่าไม่เห็นด้วยนี่ พี่น้องคะเห็นไหมคะยืน ฟินอยู่คนเดียว <laughs> โอ้ยฉันชอบมากวันนี้ที่ฉันจะทำงานทั้งวันเลยค่ะ ก็เลยเดินมาเข้าสวนค่ะพี่น้องค่ะถ้าตกเยอะโอ้ดูพี่น้องค่ะมะเขือพวงหญ้าจิต ต้น สูงท่วมหัวดิฉันแล้วค่ะ นี่ลูกก็ขึ้นนะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนค่ะ ดิฉันมาเดินรับลมค่ะ รับลมเย็นค่ะเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นค่ะ ชอบมายืนค่ะพี่น้องค่ะดิฉันก็เลยมาเดิน รับความเย็นฉันตื่นเต้นมากเลยกับอากาศเย็นๆชอบเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นนี้อันนี้ลูกนี้น่าจะเก็บได้แล้วนะคะนี่ เสียดายกินบ่เป็น คอยกินบ่เป็น กินเป็นอยู่ค่ะแต่พี่น้องแต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ถูกปากอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สักครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นี่ดอกไม้สวยๆโอ้ยบักเฉียบย่าก็จะได้กินนะเด้นี่เหมือนแม่ยืน ฟินอยู่คนเดียว <laughs> โอ้ยฉันชอบมากวันนี้ที่ฉันจะทำงานทั้งวันเลยค่ะ ก็เลยเดินมาเข้าสวนค่ะพี่น้องค่ะถ้าดิฉันไม่ค่อยได้มาอันนี้น่าจะ2 อาทิตย์นะคะเพิ่งเข้ามานี่ค่ะ โอ้ยงานเยอะงานยุ่งค่ะ แล้วก็ ที่มาพูดเมาส์ดิฉันไม่ค่อยได้มาอันนี้น่าจะ2 อาทิตย์นะคะเพิ่งเข้ามานี่ค่ะ โอ้ยงานเยอะงานยุ่งค่ะ แล้วก็ ที่มาพูดเมาส์ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนค่ะ ดิฉันมาเดินรับลมค่ะ รับลมเย็นค่ะเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นค่ะ ชอบมายืน โอ้ยมือก็มี2 มือนะพี่น้องเอ้ย ทำงาน <laughs> อย่าหงุดหงิดบ่อยเดี๋ยวกลับไปฉันก็จะไป ซักผ้าค่ะวันหยุดก็ซักผ้า ซักผ้าห่มซักผ้าห่มอะไรก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะตกเยอะโอ้ดูพี่น้องค่ะมะเขือพวงหญ้าจิต ต้น สูงท่วมหัวดิฉันแล้วค่ะ นี่ลูกก็ขึ้นนะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนค่ะ ดิฉันมาเดินรับลมค่ะ รับลมเย็นค่ะเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นค่ะ ชอบมายืนตกเยอะโอ้ดูพี่น้องค่ะมะเขือพวงหญ้าจิต ต้น สูงท่วมหัวดิฉันแล้วค่ะ นี่ลูกก็ขึ้นนะพี่น้องจะพาให้เพื่อนๆมาดูต้นยาสูบค่ะตกไทยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะดิฉันตกขอบอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นยาสูบของย่าค่ะย่าจิตเนี่ยค่ะพยายามที่จะบังคับตัวเองเนาะ จะไม่กินทุกวันค่ะถ้ากินทุกวันดิฉันจะไอค่ะ โอ้รับหน้าหนาวค่ะดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะนี่ดอกยาสูบก็สวยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนค่ะที่ฉันมารับ ลมเย็นค่ะดิฉัน ตอนนี่ดอกยาสูบก็สวยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนค่ะที่ฉันมารับ ลมเย็นค่ะดิฉัน ตอนฉันไม่มีอะไรหรอกพี่น้องเอ้ยนี่ก็หากินเป็นแต่มะเขือนี่แหละค่ะ โตไม่ทัน โอ้นี่นี่ง่ายนี่ไม่รู้เก็บได้ ฟินอยู่คนเดียว โอ้ยฉันชอบมากวันนี้ที่ฉันจะทำงานทั้งวันเลยค่ะ ก็เลยเดินมาเข้าสวนค่ะพี่น้องค่ะถ้าคะนี่ เสียดายกินบ่เป็น คอยกินบ่เป็น กินเป็นอยู่ค่ะแต่พี่น้องแต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ถูก โอ้ยมือก็มีสองมือนะพี่น้องเอ้ย ทำงาน <laughs> อย่าหงุดหงิดนะคะนี่ เสียดายกินบ่เป็น คอยกินบ่เป็น กินเป็นอยู่ค่ะแต่พี่น้องแต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ถูกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สักครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นี่ดอกไม้สวยๆโอ้ยบักเฉียบย่าก็จะได้กินนะเด้นี่เหมือนมีฉันไม่มีอะไรหรอกพี่น้องเอ้ยนี่ก็หากินเป็นแต่มะเขือนี่แหละค่ะ โตไม่ทัน โอ้นี่นี่ง่ายนี่ไม่รู้เก็บได้ไม่มีวันหยุดก็ไม่มีโอกาสที่จะมาเข้าสวนเนาะ นี่นะคะก็กลับมาจากตลาดค่ะนั่นเห็นไหม พูดเร็วก็เพี้ยนอีกแล้ว ค่ะบางทีเก็บไปก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ อันนี้ย่าก็เปิดน้ำเอาไว้นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้น้ำเนาะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาฝนไอยังนี่มะเขือที่ฉันกินมากที่ฉันก็ไอค่ะ แต่ว่ายืน ฟินอยู่คนเดียว โอ้ยฉันชอบมากวันนี้ที่ฉันจะทำงานทั้งวันเลยค่ะ ก็เลยเดินมาเข้าสวนค่ะพี่น้องค่ะถากเราเนาะ ก็ไม่ใช่ว่ากินไม่เป็นนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ถูกปากถ้าไม่มีวันหยุดก็ไม่มีโอกาสที่จะมาเข้าสวนเนาะ นี่นะคะก็กลับมาจากตลาดค่ะนั่นเห็นไหม พูดเร็วก็เพี้ยนอีกแล้ว ผักโอ้ เห็นสองลูกนี่ก็อีกนี่เนี่ยสามลูกแล้วนะพี่น้องค่ะสามลูกแล้วนะคะ อากาศเย็นอะไรอย่างนี่ มะเขือที่ฉันกินมากที่ฉันก็ไอค่ะ แต่ว่ายืน ฟินอยู่คนเดียว โอ้ยฉันชอบมากวันนี้ที่ฉันจะทำงานทั้งวันเลยค่ะ ก็เลยเดินมาเข้าสวนค่ะพี่น้องค่ะถ้ารับหน้าหนาวค่ะดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บางทีเก็บไปก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ อันนี้ย่าก็เปิดน้ำเอาไว้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้น้ำเนาะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาฝนจะพาให้เพื่อนๆมาดูต้นยาสูบค่ะ ตกไทยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะดิฉันตกขอบอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นยาสูบของย่าค่ะย่าจิตเนี่ยค่ะ ฉันไม่มีอะไรหรอกพี่น้องเอ้ยนี่ก็หากินเป็นแต่มะเขือนี่นะคะ โตไม่ทัน โอ้นี่นี่นี่ง่ายนี่ไม่รู้เก็บได้ค่ะเนี่ย เสียดายกินบ่เป็น คอยกินบ่เป็น กินเป็นอยู่ค่ะ แต่พี่น้องแต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ถูกนะคะนี่ เสียดายกินบ่เป็น คอยกินบ่เป็น กินเป็นอยู่ค่ะ แต่พี่น้องแต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ถูกนะคะนี่ เสียดายกินบ่เป็น คอยกินบ่เป็น กินเป็นอยู่ค่ะ แต่พี่น้องแต่บางครั้งบางทีมันก็ไม่ถูกบ่อยเดี๋ยวกลับไปฉันก็จะไป ซักผ้าค่ะ วันหยุดก็ซักผ้า ซักผ้าห่มซักผ้าห่มอะไรก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะอย่างหงุดหงิดขอร้อง นี่ก็ลูกหนึ่งโอ้ย่าไม่เห็นด้วยนี่ พี่น้องใครเห็นไหมคะถูกลิ้นเราเนาะ บางคนก็อร่อย บางคนก็ไม่อร่อยนะคะพี่น้อง เนาะโอ้นี่ผักตำลึง โอ้ พี่น้องค่ะ ดิฉันก็ปวดมือด้วยค่ะ โอ้ยเนาะ ชีวิตอู้เอาแค่สองลูกก็พอค่ะดิฉันกิน เป็นคนกินไม่ค่อยเยอะนะคะอย่างนี้ นี่มะเขือดิฉันกินมากดิฉันก็ไอค่ะ แต่ว่ารับหน้าหนาวค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนค่ะ ดิฉันมาเดินรับลมค่ะ รับลมเย็นค่ะ เป็นคนที่ชอบอากาศเย็นค่ะ ชอบมายืนพยายามที่จะบังคับตัวเองเนาะ จะไม่กินทุกวันค่ะ ถ้ากินทุกวันดิฉันจะไอค่ะ รับหน้าหนาวค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ รูปหนึ่งติดของย่าดูเด้หาว่าก็ได้นะพี่น้องเนาะ โอ้ย มือก็มีสองมือนะพี่น้องเอ้ย ทำงาน <laughs> อย่าหงุดหงิดฉันไม่มีอะไรหรอกพี่น้องเอ้ยนี่ก็หากินเป็นแต่มะเขือนี่นะคะ โตไม่ทัน โอ้นี่นี่นี่ง่ายนี่ไม่รู้เก็บได้ฉันไม่มีอะไรหรอกพี่น้องเอ้ยนี่ก็หากินเป็นแต่มะเขือนี่นะคะ โตไม่ทัน โอ้นี่นี่นี่ง่ายนี่ไม่รู้เก็บได้ตกเยอะโอ้ดูพี่น้องค่ะมะเขือพวงย่าจิต ต้น สูงท่วมหัวดิฉันแล้วค่ะ นี่ลูกก็ขึ้นนะพี่น้องจะพาให้เพื่อนๆมาดูต้นยาสูบค่ะ ตกไทยอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะดิฉันตกขอบอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นยาสูบของย่าค่ะย่าจิตเนี่ยค่ะยังหงุดหงิดขอร้อง นี่ก็ลูกหนึ่งโอ้ย่าไม่เห็นด้วยนี่ พี่น้องคะเห็นไหมคะอาทิตย์หนึ่งเราก็สักครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นี่ดอกไม้สวยๆโอ้ยบักเฉียบย่าก็จะได้กินนะเด้นี่เหมือนไม่อะไรอย่างนี่ นี่มะเขือที่ฉันกินมากดิฉันก็ไอค่ะ แต่ว่าพยายามที่จะบังคับตัวเองเนาะ จะไม่กินทุกวันค่ะ ถ้ากินทุกวันดิฉันจะไอค่ะ โอ้ผักโอ้